อ่าพี่น้องทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะพี่น้องเนาะ วันนี้แม่ซีเพิ่นสิมาเข้าครัวแกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง มาเบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้จะเป็นผักที่แม่เพิ่นสิแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ ยามแลง แกงใส่เนื้อ งัวที่บ่าวโตซื้อมาแล้วพี่น้องเลย อันนี้ก็หน่อไม้พี่น้องกำลังต้มเนาะอ๋อกำลังผดเลยพี่น้องเลย กำลังร้อนๆเลยเนาะ
เนื้อพี่น้องนี่
อืม
เนื้อใส่กันมาบวบน้อย
สบายดีเอฟ ซี นะ
ไปดีพี่น้องเนาะมื้อนี้แม่ซีเขามาเพื่อนกลัวได้สิแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้บ่ แกงหน่อไม้พี่น้องเลย ได้เลยเนาะ เดี๋ยวจะเอาสิเบิ่งแม่ซีเพิ่นแกงนำกันเด้อพี่น้องจักหน่อยเนาะ
ได้แล้ว อันว่าซุกจังหน่อยก่อนหากระต้มเนาะ
แม่นเลย
โอ้ยบ่เห็นซามเกลือไม่หำเลย
พาพี่น้องกอดรอแม่เฮาก่อน สิเข้าไปเกลือเป็ดก่อนเด้อพี่น้อง เกลือเป็ดก่อนพี่น้องเลยทำเลย เป็นย่านย่านเลยพี่น้อง อ่าพี่น้องเราก็สิไปเบิ่งแม่ซีเพิ่นแกงต่อเด้อพี่น้อง เบิ่งนำกันเนาะ
พี่น้องเด้อ
อืม
เอาน้ำจะนางลงก่อนพี่น้องเด
แม่ซีเพิ่นเริ่มแก้งแล้วพี่น้องเอ้ย
อ เริ่มจะแกงแล้วพี่น้อง
ใส่หยังแหน่แล้วแม่ลงไปนี่
ยังไม่ได้ใส่ยังไม่แต่จะนาง
อย่านั่งกันยัง
อย่านางกับข้าวเบื่อ
อย่านั่งกับข้าวเบื่อบ่
แม่นแหละ
อืม
เด่นนี่
อย่านางกับข้าวเบื่อเด้อพี่น้อง
อืม นางกับข้าวเบื่อลงไปก่อนพี่น้อง
อืม
เด้อบาดนี้ ก่อนจะปรุงเลย
เนื้อก็ใส่แล้วบ่
ยัง ใส่เลยเนาะ จะใส่เลยจักหน่อยก่อนเนี่ยจะเอาผักนี่ผักบอกอันนี้ใส่ใส่หมดเลยพี่น้อง
อืมแม่เป็นเริ่มปรุงแล้วพี่น้องเอ้ย
ใส่หมด เออโอ้ยแกง ใส่แล้วก็เนื้อเขาก็ใส่เลยแล้วเขาต้องในน้ำต้มเนาะมันบ่เกี่ยวได้กับมันนะอ่ะ
แบบนี้เลยวะ
ลง อืมเอาลง
เนื้อก็ใส่เลยบ่
ยังยัง ยังบ่ทันได้ใส่เพราะว่าน้ำยังบ่ได้เดือด
เนื้ออะไร
เนื้อลงเลยเพราะว่าเขาต้มเลยเด้
เนื้อลงเลย
ต้มเด้ค่ะ เขาใส่เห็ดกระจุน
มามาชมฝีมือแม่ซีเพิ่นพี่น้องเกลือเป็นนัวยังบ่ได้ใส่หรอวะ
อืม ยัง
ยังบ่ได้ปรุงเด้อพี่น้อง
ยังบ่ได้ปรุงเลยพี่น้องเอ้ย ยังบ่ทันได้ใส่จักหน่อยจะใส่ เพราะว่าให้อันนี้สุกซะก่อนอาหารสุกแล้วเขาจึงเอาเกลือเอาแป้งนัวใส่เนาะ
อืม
เด้ อันนี้เขาใส่ทั้งท้ายเด้อ เด้เอาออกก่อน เพราะว่าญาติ เด้พี่น้อง สีหน้าสีตาเด้อพี่น้อง แกง จะปรุงแล้วก็ใส่เห็ด ใส่เห็ดแล้วก็ใส่
มาเด้อพี่น้อง
ซีนพี่น้องเอ้ยเด้
ขนาดสุกเนาะแม่เนาะจังสิได้เริ่มปรุงเนาะ
แม่แหละอืมสุกก่อนเนื้อบ่สุกบ่ทันได้ลง บ่สุกก็จะห้องจะมา
อืม
ปรุงอีก
อืม
เทื่อหนึ่ง อืม
มามามาครับส้มมากินฝีมือแม่ซีนำกันพี่น้องมื้อนี้เนาะ ยามค่ำๆพี่น้องเอ้ย น้องฟ้าอากาศเฮามื้อนี้ ฟ้าเถอะพี่น้องเอ้ย เบิ่งคือฝนสิตกอีกเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งท้องฟ้าเนาะ เบิ่งพี่น้อง มืดฟ้ามืดฝนมาอีก <laughs> ไปใช้ป่ะ
เอามาบ่กินนี่นำมาบ่มาครบเอ้าไปเข้าตารางเตียงครบมา
เออ
ท่านบ่
ตารางเตียงพุ่น
บ่ท่านบ่
อ๋อ
แกงหน่อไม้ได้ได้ใส่เอ็นนี่ ผักมาใส่
คุณพ่อเพิ่นพี่น้องเอ้ย
น้อง
เพิ่นมาเบิ่งแม่เพิ่นแกงหน่อไม้เนาะ
นี่แหละ
ถ้ากินแกงหน่อไม้นำกันก่อนพี่น้องเอ้ยให้พ่อเพิ่นเมื่อ
อืมให้มันเดือดซะก่อนเนาะเดือดแล้วเขาจะใส่ปลาแดกไป
เดือดๆกัน แม่น เปิดแสงนี่ไปตากินเลยพี่น้องเปิดแสงไฟนี่
ปลาแดกเห็นบอกซื้อมาเนี่ยเขานั่นเลย
อืม
เด้อ ปลาแดก ใส่เลย เอาสุรสก็จังหน่อยเด้อ สุรสเนี่ย ใส่พี่น้องเอ้ย
ผงชูรสพี่น้อง
เอาแต่ให้สิ้นสุกก่อน อืม
เกลือแม่นบ่ได้ใส่เด้อพี่น้อง
อืม ไม่ใส่เลยเพราะว่าปลาแดกนี่มันเค็มอยู่แล้ว ใส่บ่
อืม
ที่มันรู้จะที่มาก่อนที่ว่าได้นี่ ถ้าว่าแซ่บเลย
ถ้ากินเด้อพี่น้อง
ก่อน ผักขะแยงนี่
เก็บผักใส่พี่น้อง
ผักขะแยงได้นี่ ที่ว่าสิแกงอันนี้พี่น้อง
แม่สีเนาะโซฝีมือเองเลยมื้อนี้ กินฝีมือเพิ่นดนเลยพี่น้อง
ว่างได้เลยพาดัง เด็กกำลังผุดอยู่นี่ แซ่บ เจ้าซีบอกว่าแซ่บแล้วบ่
แซ่บแซ่บ
แซ่บแล้วต้องได้ให้อันนี้อันนั้นก่อนนี่
อืม
ให้มันเปื่อยกับซีนนี่เขาจึงมานั่นเอาออก
อืม น้ำผักใส่พี่น้องเลยผักนี่แม่นี่
ผักขะแยง พื้นเมือง แซ่บเลย อืม ผักอืม อืมเด็กน่ากินอยู่ดอก
น่ากินอยู่เนาะ
เดี๋ยวกินเด็ก
ไม่ได้เราก็มาติดตามรับชมนำกันเด้อพี่น้องตอนสุกเนาะ
ต้นซุปอ่ะ อืม แซ่บขนาดไม่ดีพี่น้องกินข้าวนำกันเด้
ไปพี่น้องกิน
อ
ข้าวแรงกันเด้อแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ห่อนๆเด้อพี่น้องเลยนะ
แกงหน่อไม้ ฝีมือแม่ซีพี่น้องเลย
แซ่บๆ
แซ่บๆบาทหนึ่งเนาะ
อืม
อืม หน่อไม้ยำแรงพี่น้องเลย
อืมแซ่บละ
เบิ่ง
มามา
เป็นยังไงซีหมูก่อน
แซ่บ อ๋อมันเลยขึ้นกว่าได้คือ
น้องอ่อนๆพี่น้องเลย
แซ่บ
อืม
เราเอาบุญไม้สดว่ะ ขายให้ทำหน่อชิปอามาตัวเองว่ะ มันเรื่องนอกเลย แซ่บ แกงหน่อไม้เด้อพี่น้องแซ่บแท้เด้อนี่เด้อแล้วแม่ซีเด้อ
อืม
น้ำหัวลายคือเอาอันนั้นแหละมา แต่ความแซ่บ แบ่งได้แล้ว
แซ่บพี่น้องเอ้ยยังคำคำ
แข่งเขาเป็นแห้งแซ่บ นี่หน่อไม้เนาะแซ่บ คันบ่แซ่บเนี่ยเพิ่นให้บ่กินได้พอเพิ่น
อืม
<laughs> ถือว่าแซ่บแล้วจะกินเนาะ <laughs> แกงบ่แซ่บบ่อยากกลับบ้านด่วนๆ <laughs> ซื้อปลาแดกง่ายบ่รู้ซื้อของผู้อื่นเค็มมาเลย
แม่นแล้วเนาะแม่เนาะ
โอ้ยอันนี้แซ่บ
จะลงตลาดบ่
อืมโลนึงสิบห้าพัน
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่โตกะขอจบขอลาไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย
แล้วแหละ
อันใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องบ่โตดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ได้ก็
อ่ะมาฮอดนี้ก็ขอลาแล้วพี่น้องเอ้ย
ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง
ขอพบช่องบ่มีบ่โตดเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ บ่โตดแน่
<laughs> ผมพอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย อ่ะสบายดีพี่น้อง